นะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะนะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะนะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะพุทธังสรณังคัจฉามิพุทธังสรณัััังงคจฉามมมิธสรณัังคจฉามิธัมมังสรณังคัจฉามิสัังงฆ สังขังสรนางขจามิทุติยัมปิพุทังสรนางามัมปิังสราขจามิทุติยัมปิธรรมังสรนางขจามิทุติยัมปิสังข้างสรนางขจามิ ตติยมปิพุทธังสระนังขจามิตติยมปิธรรมังสระนังขจามิตติยมปิสังข้งสรนังขจามิตะติมปีสข้าระังสามิอะวัเปานาติปาตา เวรมณีสิกขาปะทังสมาธิยามิอตินาธานาเวรมณีสิกขาปัทังสมาธียามิอตินาธานาเวรมณีสิกขาปะทังสมาธิยามิกาเมสุมิชฌาจาราเวรมณีสิกขาปะทังสมาธิยามิกาเมสุมิชฌาจาราเวรมณีสิกขาปะทังสมาธิยามิ มุสาวาทาเวรมณีสิกขาปะทังสมาธิยามิสุราเมรมะมะชะปมาทถานาเวรมณีสิกขาปะทังสมาธิยามิสาธุ